กุกัมมัง พุทเทกุกัมมังธัมเมกุกัมมัง ในบท ที่ขอขมาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ กุแปลว่าเลวว่าชั่วว่าผิด กัมมะแปลว่าการกระทำกุกัมมังแปลว่าการกระทำที่เลวที่ชั่วที่ผิด ตามความหมายคำว่าอกุศล ความหมายมันก็เท่ากับคำว่าอกุศลกรรม คำว่ากุกัมมะก็มีความหมายเท่ากับคำว่าอกุศลกรรม นี่กลัวว่า พูดบ่อยๆขอขมาพระรัตนตรัยบ่อยๆแล้วก็ไม่รู้ว่าอะไร คำว่ากูแปลว่าชั่วชั่วก็นำไปสู่บาปนำไปสู่ ทุกข์ นำไปสู่อบาย